ครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนตำแหน่งพิมพ์ข้อมูลหรือการเลื่อนตำแหน่งของเซลล์นั่นเองครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการเปิดโปรแกรมครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ให้กดปุ่ม Control นะครับ ที่แป้นพิมพ์นะครับ ค้างไว้ครับ ทำการเลื่อนตำแหน่งที่เราต้องการสมมติว่าเราอยู่ที่ตำแหน่งของ A แถวที่หนึ่งนะครับ เราอยากเลื่อนไปตำแหน่งที่ G แถวที่สิบครับ ให้คลิกขวาวางไว้เลยครับ ให้คลิกขวาวางครับ นี่แค่นี้แค่นี้ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งของการพิมพ์ได้แล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ